10 มิถุนาฮะในวันนั้นลุงยังไม่โกนผม และตำรวจก็ไปเก็บคือ
เสื้อหม้อห้อมภูไทย1ตัวกางเกงยีน1ตัวรองเท้าบูทอีก1คู่นะคะซึ่งเป็นรองเท้าที่ลุงเนี่ยใช้เดินขึ้นเขามีรองเท้าหุ้มส้น1คู่กางเกงกีฬาสีขาว1ตัวแล้วก็สีดำอีก1ตัวค่ะ
โดยวันนี้เก็บเพิ่มเติมครับผู้ชมฮะหลังจากที่ตำรวจมีการเก็บหลักฐานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับลุงพลก็บอกว่าเอาเป็นว่าถ้าคดีเสร็จสิ้นตัวเองไม่คิดอยากจะได้อะไรคืนเพียงแค่อยากได้แค่กางเกงยีนที่ตำรวจเก็บไปตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายนเนี่ยนะฮะขอคืนตัวเดียวเพราะผมมียีนอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้น
ในเมื่อเขาอยากได้หลักฐานอะไรทุกอย่างแล้วก็ให้หมดอ๋อชุดนั้นเคยใส่ไปตอนที่เที่ยววัดถ้ำผาแด่นทำเหมือนฉากหนังภาพยนตร์เลยเนาะ ล็อกเป้าคนร้ายเนาะ <laughs> ผมเคยเห็นแต่ในฉากภาพยนตร์แล้วทำแบบนี้เนาะไม่คิดว่าจะมาถึงเรา ครับ